สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกุสุโกนมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดซาใบม่อนกันพี่น้อง แล้วก็หั่นซะก่อน หั่นแล้วก็ต้องเอาไปคั่วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าในใบม่อนเนี่ยมันจะมีสารแทนนิน สารแทนนินนี่ทำให้ท้องผูกพี่น้อง แล้วเบิ่งสรรพคุณของเพิ่นสรรพคุณก็สิช่วยลด ไขมันคอเลสเตอรอล อันนี้ใบม่อนไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลยับยั้งการติดเชื้อ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปคั่ว อันนี้ก็ใส่ใบเตยรวมกันได้นะพี่น้อง นี่เขาก็ล้างมา เดี๋ยวเขาก็ใส่ใบเตยไป เพื่อความหอม คั่วซะก่อนคั่วให้สารแทนนินมันออก ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเฮ็ดให้ท้องผูก แล้วก็ข้อห้ามหันหน้ามาพี่ ข้อห้ามสำหรับคนที่กินใบมอนก็คือพวกที่กินยา เสริมธาตุเหล็กห้ามกินเพราะว่าสารแทนนินนี่มันไปขัดขวางการดูดซึมของ ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กบ่ให้เข้าสู่ร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ ลดไขมันคอเลสเตอรอล เพิ่มไขมันดี เนาะสำหรับผู้ใดที่มีไขมันสูงก็ให้กินตัวนี้ อันนี้ ยืนยันจาก คุณหมอแล้ววันทองพี่น้อง แล้วก็ ที่สำคัญมีวิตามินAสูง ในการซอยให้ เฮามองเห็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮาอยู่กับกล้องกับโทรศัพท์กับคอมหลาย เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาตัวนี้ จัดการ เอาใบมอนกินใบมอนบำรุงสายตา เพราะว่ามีวิตามินAสูง อันนี้เขาก็สิคั่ว ซะก่อนให้มัน คั่วแล้วค่อยไปตากแดด เพื่ออย่างที่ เพื่อเอาสารแทนนินออกพี่น้อง พี่น้อง อันนี้คือใบเนียมหอมหรืออบหอม ก็สิใส่ลงไปเพราะว่าตัวนี้ มันสิมีความหอมก็ใบเตยพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย คั่วด้วยบัดนี้นะ บัดนี้เขาได้นี่สิเขาคั่วสิแล้วเขาก็ไปอันพึ่งแดดตากแดดให้มันแห้งๆเราเขาก็เก็บไว้สะสมเป็นสงสารขอเตือนพี่น้องนะ อย่าที่กินดิบอย่าที่เด็ดจากต้นแล้วมาสงสารเลยนะเพราะว่าสารแทนนินมันจะเฮ็ดให้ท้องผูกวันเถอะ นะพี่น้องเนาะต้องคั่วเอาสารนี่ออกซะก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกคือว่า อะไรพี่น้อง ในหน้าของพี่ ไม่เห็นหน้าข่อย คือสิมืดๆนิดหน่อยวะ ในใบหม่อนเนี่ยมีวิตามินAสูงในช่วยในการมองเห็นพี่น้อง มีวิตามินAสูงช่วยในการมองเห็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาอยู่กับคอมกับหยังหลายเพราะว่ามันอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วหามากินเพื่อบำรุงสายตา เนาะพี่น้องเนาะมันสิช่วยให้ตาเขาบ่เมื่อยละอ่อนคลายความเมื่อยล้าแหมพี่น้องนี่ล่ะเขาก็เฮ็ดแล้วจังซี่เขาก็ กรองสิแล้วเขาก็ให้มันแห้งเขาก็ เอาไปผึ่งแดดจักหน่อย มันก็ต้านมะเร็งนำดีเพราะว่ามันต้านอนุมูลอิสระได้มันก็ต้านมะเร็งได้พี่น้อง เนาะ ยับยั้งมะเร็งลด ไขมันไม่ดีเพิ่มไขมันดีใบหม่อนมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หลายๆเลยพี่น้องเป็นของที่แบบ คนมองบ่ค่อยเคยเห็นค่านะพี่น้อง ไปหามาไว้ไอ้นี่ใบ เนียมหอมกำลัง ออกฤทธิ์หอม หอมก็ใบเตยแพงก็ใบเตยพี่น้องหามาปลูกไว้สำหรับมื้อนี้สมุนไพรบ้านๆการเกษตรก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง กะสิคั่วแล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็ เอาไปเดินสงสารหรือก็เอา เสียไปฝากหมู่ฝากพวกกะว่ากันไป กะฝากกดติดตามฝาก คอมเมนต์มาแหน่ว่าเฮ็ดเป็นจั่งใดดีหรือบ่ดี จั่งซี้เนาะขอเป็นกำลังใจให้ ผู้เฮ็ดนะจ๊ะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ